สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวด Thor Auto อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับใครที่อยากหารถผ่อนสบายๆฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนถูกๆนะฮะมีคันนี้เลยคุณผู้ชมเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ คันนี้ราคาดีด้วย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Toyota Vios Gen สามโฉมสุดท้ายคุณผู้ชมนะฮะปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับเป็นตัวกลางได้ไฟ Full แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยแล้วฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเช็คระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คประวัติเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ข้อดีของเขาคือเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอด สภาพรถเนี่ยสวยสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมตามผมมาดูได้เลยนะฮะเริ่มต้นกันที่ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light แบบเส้น แอล อี ดี นะครับอันนี้คือโคมไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยรองน้ำเข้านะฮะด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้เรียบร้อยกระจังหน้าไร้ริ้วรอยการเบียดการเฉี่ยวการชนมาเลยเลขทะเบียนนะครับหนึ่งขอไข่คอควายนะฮะสามศูนย์หกศูนย์กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมนะฮะไฟสองข้างนี่สภาพแรกเข้าเลยไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไฟเดิมแท้จากโรงงานรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับแก้มกับกันชนแบบนี้เลยไม่มีห่างอ้าคุณผู้ชมซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับพามาดูด้านนี้เลยนะฮะโลโกงโลโก้โครเมียมใหญ่ชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยทำสีมาแน่นอนรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมแม็กนะครับได้มาเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นิ้ว อันนี้คือเดิมแท้โรงงานยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งหมด สี่ ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถ Traction Control มีให้ครบ นะฮะกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานคุณผู้ชมนะครับติดฟิล์มให้แล้วภาษีพรบเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะกระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวคุณผู้ชมนะครับด้านข้างผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยคมนะฮะมือเปิดได้สีเดียวกับตัวรถคุณผู้ชมแล้วภายในสวยจัดได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าสภาพตัวเบาะยังดียังคมอยู่เลยนะครับโครงสร้างนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับสิ่งที่สำคัญนะฮะเวลาเราต้องดูรถมือสองนะฮะโครงสร้างนี่เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะฮะถ้าเม็ดสปอตไม่สวยไม่คมแบบนี้เนี่ยรถมีการชนมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างเนี่ยแผ่นเพจพวกนี้นะฮะ เดิมเลยนะครับผลิตปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยครับแล้วฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน แล้วด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะฮะห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งสบายแบบสุดๆคุณผู้ชมเบาะรับรอง ไอโซเฟก เรียบร้อยนะฮะเบาะหนังอย่างดีนะครับผมด้านท้ายสวยงามนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะไฟด้านหลังไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะคันนี้โลโก้โลโก้ Vios มาเต็มนะครับสีโครเมียมนะฮะไล่ฝ้า ไฟเบรกติดครบใช้งานได้ปกติคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะในส่วนของตัวออปชั่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้บ้างนะฮะคุณผู้ชมคันนี้ก็ มีครบหมดแล้วนะที่รถใหม่ๆควรจะมีนะครับผมกุญแจเป็นระบบไขเสียบแบบนี้คุณผู้ชมนี่มีกุญแจสองดอกนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวรถเลยแล้วกันนะฮะใช้งานง่ายนะครับพวงมาลัยสามก้านคุณผู้ชม multifunction สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะเรืองแสงแบบปกตินะฮะหน้าจอสี ที เอฟ ที ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้คุณผู้ชมเต็มถังเลยจอกลาง touch screen กล้องถอยเส้นบอกระยะชัดเจนทำให้การถอยจอดเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับปรับใช้งานง่ายแล้วแอร์ Toyota เนี่ยเย็นแน่นอนเกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด speed นะครับผมเบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะเอกสารคู่มืออยู่ครบคุณผู้ชมแล้วผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องนะครับกันลื่นกันไถล traction control คันนี้มีมาให้แล้วนะฮะผมเดี๋ยวผมพามารับชมนะเครื่องยนต์อึดทนทานนะครับถ้าใครหา Vios เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกเลยนะฮะ รถต้องบอกว่าสวยจริงนะครับผม เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเบนซินล้วนคันนี้เครื่องยนต์ทนมากหนึ่งร้อยแปดแรงม้าคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยใสเลยมาดูโครงสร้างกันสักหน่อยนะฮะด้านหน้าเบ้าโช้คตะเข็บเม็ดอาร์คสวยคมนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะคานปีกนกซ้ายและขวานะครับไม่มีการชนหนักไม่มีรอยเชื่อมตัดแต่งมาเลยแบตเตอรี่ห้องเครื่องเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับคุณผู้ชม อะไหล่สิ้นเปลืองเนี่ยผมดูแลให้หมดนะฮะให้ดูโครงสร้างหลักๆนะครับน็อตยึดฝาโปรงนะไม่มีขันมีถอดคุณผู้ชมแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับครบเลยฝาโปรงเดิมแท้ต้องมีตาปั๊ม Toyota แบบนี้คุณผู้ชมอันนี้คือฝาเดิมแท้ไม่เคยมีการเปลี่ยนมาแน่นอน พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจรถคันนี้นะฮะรีบไปต่อหาผมด่วนๆเบอร์โทรด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบใครสนใจทักมาด่วนเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ